เดือนกุมภาพันธ์ 2567 อสส อสม จะได้รับเงินค่าป่วยการวันไหน สำหรับทุกท่านที่รอคอยนะคะ ค่าป่วยการของอสส อสม ทุกท่าน คืออสส หมายถึง อสม ของกรุงเทพมหานครนะคะ แต่เนื่องจากไม่ใช่หมู่บ้าน เขาก็เลยเป็นอสส นะคะ อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครนะคะ ส่วนอสม ก็เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านค่ะ ก็เลยมีทั้งชื่ออสส และอสม จริงๆ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็มี 1,070,000 กว่าคนทั่วประเทศค่ะ แล้วค่าป่วยการจะออกวันไหนสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ออกวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ แล้วได้เท่าไหร่ก็น่าจะเป็น 1,000 บาทอยู่นะคะ 2,000 บาทนี่ยังรออยู่นะคะ จะได้อยู่ค่ะ คิดว่าไม่พฤษภาก็มิถุนายนนี้นะคะ ยังไงก็รอรับ 2,000 นะคะ วันที่ 15 พอได้รับเงินแล้วก็อย่าเพิ่งไปกดออกมาหมดนะคะ เหลือไว้ให้ทางสมาคมหักก่อนนะคะ เดือนนี้หักเยอะนะคะ เกือบ 500 บาทค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะป้าปอก็จะทำเรื่องผู้สูงอายุไปด้วยนะคะ ยังไงก็มาติดตามกันนะคะ ได้ความรู้ร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching.